สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำนะคะ แผ่นแปะสมุนไพรหนุมานฟุตแพทนะคะ แผ่นแปะสมุนไพรหนุมานฟุตแพทเป็นแผ่นแปะบรรเทาปวดนะคะ แผ่นแปะบรรเทาปวดนะคะของแบรนด์หนุมานนะคะค่ะ หนึ่งห่อนะคะก็จะมีทั้งหมดสิบชิ้นนะคะสิบชิ้นขายในราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นซอง ซิปล็อกอย่างดีนะคะซองซิปล็อกอย่างดี แล้วก็เป็นซองกันชื้นกันน้ำด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักทายกันเข้ามานะคะ เป็นซองกันชื้นกันน้ำกันความชื้นกันน้ำได้นะคะ พอแกะออกจากซองนะคะ เราก็จะเจอ แผ่นกาวนะคะสำหรับติดสมุนไพรเข้ากับ แผ่นเข้ากับร่างกายของเรานะคะ แผ่นกาวสำหรับติดสมุนไพรเข้ากับร่างกายของเรานะคะ แล้วก็จะเจอ แผ่นสมุนไพรนะคะ อยู่ในห่อพลาสติกแบบนี้นะคะ แผ่นสมุนไพรที่อยู่ในห่อพลาสติกแบบนี้นะคะค่ะ มีทั้งหมดสิบชิ้นนะคะสิบชิ้น ใครที่มีปัญหารองช้ำนะคะ ปวดรองช้ำ ปวดฝ่ามือ ปวดฝ่าเท้านะคะ ปวดฝ่าเท้า ปวดส้นเท้านะคะ เอ่อหรือว่าออกร้อนที่ฝ่าเท้านะคะ หรือว่าเอ่อ เอ่อเอ็นร้อยหวายเอ็นร้อยหวายอักเสบนะคะ ปวดส้นเท้าเอ็นร้อยหวายอักเสบ หรือว่าหลังเท้าบวม หลังเท้าบวมนะคะ ใช้แปะได้นะคะ ใช้แปะได้เลย หรือว่ามือชา นิ้วล็อกนะคะ พังผืดที่มือ ปวดข้อมือนะคะ ปวดข้อมือ ปวดหัวไมเกรน ปวดออฟฟิศซินโดรม ปวดคอบ่าไหล่นะคะ แนะนำนะคะใช้แผ่นแปะสมุนไพรหนุมานฟุตแพทตัวนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ ใช้ง่ายนะคะ ใช้ง่าย ช่วยบรรเทาอาการปวด ช่วยทำให้เลือดลมไหลเวียนดีนะคะ ใครที่สนใจก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามานะคะ มี มีโปรโมชั่นนะคะ ซื้อสี่ห่อนะคะ ซื้อสี่ห่อแถมฟรีขนาดเดียวกันอีกหนึ่งห่อนะคะ แถมฟรีขนาดเดียวกันอีกหนึ่งห่อรวมเป็นห้าห่อ ขายทั้งหมดในราคา หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งฟรีนะคะ หนึ่งพัน บาทนี้ส่งฟรีด้วยแล้วก็ได้ห้าห่อเป็นโปรโมชั่นด้วยนะคะ ใครที่สนใจก็ทักทายพูดคุยกันเข้ามาได้นะคะค่ะ อันนี้สำหรับแผ่นแปะสมุนไพรหนุมานฟุตแพทนะคะ ใครที่มี ปัญหาปวดเมื่อยนะคะ ไม่มีเวลาไปนวดแนะนำให้ใช้แผ่นแปะสมุนไพรหนุมานฟุตแพทได้เลยนะคะ ใช้ง่ายนะคะเพียงแค่แกะแปะแล้วก็นอนนะคะ แกะแปะแล้วนอนนะคะ ใครที่สนใจก็ทักทายพูดคุยกันมาได้เลยนะคะ ยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษา ยินดีให้ข้อมูลดีๆกับทุกๆคนนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ